สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะก็สำหรับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับ กับ ล้อตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้ออีกหนึ่งตัวที่ลูกค้าถามมาบ่อยนะครับ ก็คือ Mazda ตัว CX-3 Minor Change นะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับล้อตัวนี้ นะครับลูกค้ามักจะนำไปใส่กับรถ Mazda CX-3 ตรงรุ่นเลยนะครับ CX-30 ยังชอบเลยเอามาใส่นะครับลูกค้าท่านใดสนใจหาทักมาได้นะล้อตัวนี้หายากเลยนะครับตัวนี้มีมาหนึ่งชุดนะครับที่เรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตามาด้าอยู่ นะครับเป็นขอบ 18 กว้าง 7 ออฟเซ็ต50 นะครับสวยงามชัดเจน นะครับ ล้อตัวนี้เป็นสเปค 5 รูมาตรฐานเพราะฉะนั้นคุณสามารถใส่ได้กับรถ Mazda 3 CX-3 CX-30 CX-5 CX-8 ได้หมดนะครับของเก่ารับเทิร์นด้วยนะหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ